오늘
ในวันนี้
함께 살펴보실
ขอให้พวกเราศึกษาพระวจนะในหัวข้อ
하나님의 말씀 제목은
การตระเตรียมของพระเจ้าและการตระเตรียมของพวกเรา
하나님의 준비와 우리의 준비라는
ด้วยกันครับ
주제를 가지고
ในหัวข้อนี้
하나님께서 창세 이래
ขอให้เรานึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมการตั้งแต่เริ่มสร้างโลกเพื่อความรอดของมนุษยชาติ
인류 구원을 위해서 준비하신 준비와 우리가 이 시대에
และสิ่งที่พวกเราทั้งหลายต้องเตรียมในยุคสมัยนี้ครับ
해야 할 준비에 대한 문제들을 함께 또 상고해보는 시간을 갖도록 하겠습니다. 하나님은
ตั้งแต่ปฐมกาล
구원을 위한 준비를
คือเมื่อพระเจ้าทรงเริ่มแผนงานของการช่วยให้รอดในระหว่าง
구속의 계획을
หกพัน ปีจนถึงเมื่อพวกเรากลับสู่อาณาจักรสวรรค์อันเป็นนิรันดร์
설정하시는 때부터 시작해서 영원한 그 천국에 이르는 그 시기까지도
พระเจ้าทรงเตรียมการทุกสิ่งเพื่อช่วยพวกเราประชากรแห่งสวรรค์
전부 이 하늘 백성들을 위해서 예비하고 계신 그러한 가운데 있습니다. 예를 들어서 말하자면
ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ในช่วงเวลาของโนอาห์
노아 홍수 당시에는 물심판을 위해서
พระเจ้าทรงให้โนอาห์เตรียมนาวา
미리 방주를 예비해 주지 않았습니까?
ก่อนที่โลกจะถูกทำลายลงด้วยน้ำท่วม
또
ในช่วงเวลาของโมเสส
모세 시대 홍해를 건너게 하기 위해서
พระเจ้า ทรงเตรียมลมทิศตะวันออกเพื่อให้ชนชาติอิสราเอลข้ามทะเลแดง
동풍을 예비해 놓지 않았습니까?
พระเจ้าก็ทรง
동풍을
บันดาลให้ลมทิศตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืน
밤낮 불게 하셔서 바다가 갈라지게 하셨던
ทำให้ทะเลแยกออกจากกัน
그러한 역사도 또 있었고, 또 애굽에서 이스라엘 백성들을
และเพื่อปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นเวลากว่า
사백여 년간의
สี่ร้อย
노동살이에서
ปี
해방시키기 위해서
พระเจ้าทรงเตรียมการอัศจรรย์สิบอย่างไว้ล่วงหน้าครับ
기능을 미리 예비해 놓으셨습니다. 그리고 또
พระเจ้าทรงทราบเป็นที่เรียบร้อยว่า
광야에 생활하는 과정 속에
จะไม่มีอาหารเมื่อชนชาติอิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดา
광야의 양식이
ร
없으실 것을 이미 아시고
พระองค์ทรงประทานมานาจากสวรรค์อย่างเพียงพอให้แก่ชนชาติอิสราเอลเป็นระยะเวลา
또 하늘의 만나를 사십 년간 이스라엘 백성들에게
สี่สิบปี
풍족히 내려주지 않았습니까?
ยิ่งไปกว่านั้น
그뿐입니까?
พระเจ้าทรงทราบว่า
광야에서 물이 없을 것을 아시고
จะไม่มีน้ำในถิ่นทุรกันดาร
반석 속에
ดังนั้น
이스라엘 백성들이
พระองค์ทรงเตรียมน้ำอย่างเพียงพอไว้ใน หินเพื่อให้พวกเขาทั้งหมดได้ดื่ม
남을 만한 충분한 물을 또 예비해 놓으셨습니다. 또
อีกทั้งเพื่อพิชิตเมืองเยริโค
여리고 함락을 여리고 함락을 위해서
พระเจ้าทรงเตรียม การโห่ร้องของชนชาติอิสราเอลไว้ด้วยใช่ไหมครับ
백성들의 함성을 예비해 놓지 않았습니까? 하나님께서 하신 그 모든 일들은
ท่านอาจคิด ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำนั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน
그 순간순간 이루어지고 순간순간 일어나는 일 같지만 알고 보면
ทว่าความเป็นจริงแล้ว
이미 만세와 만대부터
พระเจ้าทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพวก เราทั้งหลายตั้งแต่กาลโบราณครับ
우리를 위해서 어떻게 하고 계십니까? 전부 모든 것을 준비하고 계셨습니다. 자, 그렇다면 오늘날
ดังนั้น เราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อความรอดของเราเช่นกัน
우리도 이제 준비가 필요합니다. 그렇지 않습니까?
ทุกท่านคิดเช่นนั้นหรือไม่ครับ
하나님은
พระเจ้าทรงเตรียมทุก สิ่งตามแต่ละยุคและสมัยตั้งแต่กาลโบราณเพื่อความรอด
만세와 만대 전부터 우리 구원을 위해서 그 시대 시대마다 모든 것을 예비하셨고
ของเรา พระเจ้าทรงเตรียมทุกสิ่งอย่างเพียบ
준비하셔서
พร้อม
구원에 이를 수 있는
และทรงนำเรามายังกระบวนการแห่งความรอด
모든 그 과정 가운데로 우리를 또 이끌어 오셨는데, 하늘 백성이라고 일컬어지는
ในตอนนี้ พวกเราถูกเรียกว่าคนแห่งสวรรค์
우리는 하나님을 위한, 내 개인의 신앙을 위한,
เช่นนั้น แล้ว พวกเราควรเตรียมอะไรเพื่อพระเจ้าเพื่อตัว
또 우리
เราเองและเพื่อ
지구촌에 있는
พี่น้องชาย
우리 하늘 형제 자매들을 위한
พี่น้องสาวแห่งสวรรค์ในทั่วโลกครับ
과연 무엇을 해야 될까?
이런 일들을
ในขณะที่คิดถึงเรื่องเหล่านี้
생각하시면서
แทนที่จะมีความ เชื่อที่คลุมเครือเท่านั้น
당연한 것을 신앙
เราจำเป็นต้องเข้าร่วมในพระราชกิจที่พระเจ้าทรงดำเนินการ
정말 참 하나님 그 작게나마 동참해서
เพื่อมีส่วนร่วมใน การงานที่มีคุณค่าและความหมาย
의미 있고 의미 있는 일들을 또 행해낼 줄 아는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. 예, 자, 그렇다면
สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดที่พวกเราต้องกระทำคือ
우리 해야 할 일들 가운데
การไปยังแคว้นสมาเรี
가장
ยและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกและตามหาพี่น้องชายพี่น้องสาวที่
시급한 일이 있다면 사마리아와 땅끝까지 잃어버린
หลงหายไปครับ
형제 자매들 찾는 일이 되겠습니다. 그 형제 자매들을
เพื่อให้เราตามหาพี่น้องชาย
찾도록
สาว
하게 하기 위해서
พระเจ้าทรงสั่งสอนสัจธรรมซึ่งทำให้เราสามารถกลายเป็นประชากรของพระเจ้า
하나님께서 먼저는 하나님 나라의
ได้ให้แก่พวกเราเป็นสิ่ง
백성이 될 수 있는
แรก
진리를 우리에게 알려주지 않았습니까?
เช่นนั้นแล้ว
어떻게 하면 하나님 나라의 백성이 될 수 있다고
พระคัมภีร์สอนเกี่ยวกับการเป็นประชากรของพระเจ้าว่าอย่างไรครับ
성경은 알려주고
ดังที่ มีบันทึกในเยเรมีบทที่สามสิบเอ็ด
예레미야 삼십일 장 말씀을 보시면 나는 너희 하나님이 될 것이요
เราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าและ เจ้าจะเป็นประชากร
너희는 내 백성이 될 것이다.
ของเรา สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ครับ
어떻게 할 때 그렇게 할 수 있다고 했습니까? 예. 새 언약
เมื่อพวกเราอยู่ใน สัจธรรมแห่งพันธสัญญา
진리 안에 있어서 새 언약을 믿게 될 때
ใหม่ พระเจ้าตรัส ว่า
나는 너희 하나님이 될 것이요
เมื่อเจ้าเชื่อพันธสัญญาใหม่เราจะเป็นพระเจ้าของเจ้า
너희는 내 백성이 될 것이다 하고 했습니다.
และเจ้าจะเป็นประชากรของเรา
그 하나님 백성이 되었기 때문에
เมื่อเราเป็นประชากรของพระเจ้า
당연히
เราจะได้สิทธิพลเมืองแบบไหนครับ
하늘 시민권도 어떻게 됩니까?
ดังที่มีบันทึก ไว้ในฟิลิปปีบท
빌립보서 삼 장 이십 절에는 보니까
ที่สามข้อที่ยี่สิบ
우리의 시민권이 어디에 있더라고요?
บ้านเมืองของเรา นั้นอยู่ที่ไหนครับ
새 언약
เมื่อท่านสอนและประกาศสัจธรรม
진리를
แห่งพันธสัญญาใหม่
믿게 하고 가르치고 전하게 되면
ผู้ที่ต้อนรับสัจธรรมทุกคน
결국 새 언약 진리를 받아들이는
ก็จะกลายเป็นบุตรของพระเจ้า
모든 사람은
พวกเขาจะกลายเป็น
하나님의
ประชากรของพระเจ้าที่จะได้รับสิทธิพลเมืองแห่งสวรรค์
자녀가 되고 백성이 되고 하늘의 시민권을 받을 수 있는 그러한
นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวกับพวกเรา
자격이 주어진다라고
ครับ
성경은 우리에게 알려주고 있습니다. 자, 그렇다면
ท่ามกลางสิ่งมากมายที่พระเจ้าทรงเตรียมการสำหรับยุคสมัยนี้
하늘 시민권을 얻게 된 새 언약을 지키는 이와 같은 때에
มีสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องสำเร็จเพื่อผลประโยชน์ของผู้ที่ถือรักษาพันธสัญญาใหม่และ
오늘날 이 시대에 하나님께서 예비하고 계신
ได้รับสิทธิพลเมืองแห่ง
내용들 가운데
สวรรค์
제일 중요한 한 부분이 있습니다. 이 시대는
บรรดาผู้เผยพระวจนะ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า
본문에 있는 선지자들의 가르침을 보면
ยุคนี้เป็นยุคแห่งภัยพิบัติ
재앙의 시대라고 되어 있습니다. 흐리고 캄캄한 날,
ในวันที่ปกคลุมไปด้วยเมฆและความมืดโลกจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆดวงตาของ
정말 땅이 깨어지고 갈라지고 또 사람이 가만히 서 있을 때
ผู้คนจะเน่าเปื่อยในเบ้าตาของเขา
눈이 눈 속에서 썩는 것이
และลิ้นของพวกเขาจะเน่า เปื่อยในปากของเขา
혀가 또 입속에서 썩게 되는
พระคัมภีร์ได้เตือน ว่า
마지막 재앙의 그
โลกได้ถูกทำรงรักษาไว้เ
날들이
พื่อภัยพิบัติยิ่ง
예비되어 있다고
ใหญ่ครั้งสุดท้าย
성경은 그렇게 우리에게 가르치고 있습니다.
ในวันเช่นนั้น
그러한 날에
ใครจะได้รับความรอดครับ
구원이 될 수 있는 사람은 오직 새 언약 진리 안에 있는
มีเพียงผู้ที่อยู่ในสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่เท่านั้นครับที่จะได้รับความรอดจากภัยพิบัติทั้งหมด
한 사람만 그러한 재앙 가운데서 건짐을 받고
พระเจ้าทรงแจ้งให้พวกเราทราบ
구원을
เป็นที่เรียบร้อย
하리라는 사실을
และทรงตระเตรียมหนทางแห่งการช่วยให้รอดใช่หรือไม่ครับ
하나님은 우리에게 이미 알려주셨고 길을 예비해 놓지 않았습니까?
그 구원을 예비하기 위해서
พระเจ้าทรงเตรียมการความรอด ของพวกเราโดยทรงให้เราได้รับรู้ถึงสัจธรรม
하나님께서 삼천오백 년 전
และทรงแสดงให้เห็นหลายๆ
모세 시대 때
เหตุการณ์ที่ได้รับความรอดจากภัยพิบัติ
이미 재앙 가운데서 구원받는 여러 많은 사례를
รวมทั้งในช่วงเวลาของโมเสส
이 진리를 통해서
เมื่อ สามพันห้าร้อย ปี ก่อน
알려주고 있습니다. 어떤 진리입니까?
สัจธรรมนั้นคืออะไรครับ นั่นคือ พิธีปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่
우리가 너무나도 잘 알고 있는 유월절
ซึ่งเรารู้จักกันดีครับ
새 언약 진리를 그걸
พระเจ้าทรงเตรียมการสิ่งนี้สำหรับพวก
이미 하나님께서
เรา
예비해 놓고 계십니다.
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระเจ้าตรัสว่า
그래서 새 언약 안에서 새 언약을 지키는
จงอยู่ในพันธสัญญาใหม่
나의 백성이다.
ผู้ที่ถือรักษาพันธสัญญา
새 언약 지키는 백성들에게
ใหม่เป็นประชากรของเรา ผู้ที่ถือรักษาพันธ
하늘의 시민권을 허락할 것이다.
สัญญาใหม่ จะได้รับสิทธิพลเมืองแห่งสวรรค์
그리고 새 언약
เราจะทำให้ภัยพิบัติผ่านเว้น
안에서도
เจ้าไป
유월절이라는 그 진리를 통해서
ถ้าเจ้าถือรักษาพิธี ปัสกาแห่งคำสัญญา
모든 재앙을
ใหม่
넘어간다는 것이다. 이미 하나님께서
พระเจ้าทรงตระเตรียมทุกสิ่ง เพื่อช่วยพวกเรา
우리를 구원하기 위한 준비를
มาเป็นระยะเวลากว่าพันปี
수천 년 전부터 이와 같이 해오고 계십니다. 근데 우리는
ทว่า
우리 앞에 놓여있는
พวกเราดูเหมือนจะไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนัก
이 구원의 밧줄을 잡는 일조차도
พวกเราไม่พร้อมแม้แต่ที่จะคว้าเชือกแห่งความรอด
준비가 지금 되어
พระเจ้าจึงตรัสว่า
그래서 우리 하나님께서
ทำไมเจ้าไม่ประกาศในแคว้นสมาเรียและจนถึง
사마리아 끝까지 이 복음을
ที่สุดปลายแผ่นดินโลกล่ะ
한번 전해라. 전하는 그 과정 속에서
ในระหว่างกระบวนการของการ ประกาศ
우리가 해야 할 일들이
พระเจ้าทรงให้พวกเราได้ค้นพบสิ่งที่เราต้องทำครับ
무엇이 있는가를 하나님께서 전부 찾게끔 만들어 놓으셨습니다. 그래서
เช่นนั้นแล้ว
오늘
ในวันนี้
하나님께서
ขอให้เรามาศึกษาเกี่ยวกับพิธีปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่
해놓으신 생명의 진리, 새 언약 유월절 진리에 대해서
ซึ่งเป็น สัจธรรมแห่งชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมการไว้
몇 가지만 살펴보도록 하겠습니다. 시편 구십일 편
ขอให้เรา มาพิจารณาในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ด
칠 절의 말씀
ข้อที่เจ็ดครับ
같이 보겠습니다.
พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่าน
천인이 내 곁에 만인이 내 우편에 엎드러지나
หมื่นคนที่มือขวาของท่าน
이 재앙이
แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน
내게는 가까이 못하리로다 하고 했습니다. 그럼 천인이 만인이 내 우편에서
เหตุการณ์ที่พันคนหรือหมื่นคนจะล้มลงข้างๆที่มือขวาของท่านนั้นจะเกิดขึ้นกับพวกเราตามคำ
엎드러지는 이러한 예언적 상황이 반드시 우리에게
พยากรณ์อย่างแน่นอน
도래하게 되어 있습니다. 언제 이런 일들이 있게 되는가?
แล้วเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ ไหร่
그럼 이런 일이 행할
และพระเจ้าได้ทรงเตรียมการอะไรไว้เพื่อให้เรารอดพ้นจากภัย
하나님은 재앙이 내게 가까이 오지 못하도록
พิบัติในวันที่จะเกิดขึ้นครับ
예비해 놓으신 것이 무엇인가?
เราจำเป็นต้อง
이 부분을 우리가
รู้อย่างแน่ชัด ว่าสิ่งนั้นคืออะไร
곧잘 알고 넘어가야 됩니다. 예, 베드로후서 삼 장
ขอให้เรามาพิจารณาในสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบครับ
십 절의 말씀
แต่ว่าวัน ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
그러나 주의 날이 도적같이 오리니
นั้นจะมาถึงเหมือนอย่างขโมยแอบย่องมาและในวันนั้นท้องฟ้าจะล่วงเสียไปด้วยเสียงที่ดังกึกก้องและโลกธาตุจะสลายไปด้วยไฟและแผ่นดินโลกกับสิ่งสารพัดที่มีอยู่ใน
그날에 하늘이 불사리로 떠나가고 지상이 떡용으로 찢어지고 땅과 그중에 있는 모든 일이 드러나리니 이 모든 것이 이렇게 풀어지리니
โลกนั้นจะต้องไม่เสียสิ้นเมื่อเห็นแล้วว่าสิ่ง
너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하며
ทั้งปวงจะต้องสลายไปหมดสิ้นเช่นนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นคนเช่นใดในชีวิต
거룩한 행실과 경건함으로
ที่บริสุทธิ์และดีงามจงเฝ้ารอและเร่งวันของพระเจ้าให้มาถึง
하나님의 날이 임하기를 바라보고 항시 사모하라.
ซึ่งวันนั้นท้องฟ้าจะถูกไฟผลาญสลายไปและโลกธาตุก็จะถูกไฟเผาให้สลายไปแต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์นั้นเราจึงคอยท้องฟ้าอากาศใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่ซึ่งความชอบธรรมจะดำรงอยู่
그날에 하늘이 불에 타서 풀어지고 지상이 뜨거운 불에 녹아지리니 우리는 그의 약속대로 의의 하늘과 새 하늘과 새 땅을 바라보도다. 자, 그렇다면 재앙은 틀림없이 오도록
ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
베드로후서 삼 장에서도
ตามที่ได้ถูกพยากรณ์ ไว้ ในสองเปโตรบทที่สาม
언급이 되어 있고 스바냐 일 장에서도
เสฟัญญาบทที่หนึ่ง
예언되어 있고 또 마태복음에서도 예언이 되어 있고
มัทธิว อิสยาห์เป็นต้น
이사야서에도 예언이 되어 있고 또 성경에도
พวกเราสามารถพบคำพยากรณ์มากมายในทุกๆที่ของพระคัมภีร์ได้
예언이 수많은 예언이 되어 있고
ด้วยเหตุนี้
여기에 대해서 하나님께서
พวกเราทุกคนต้องยึดความ รอดที่พระเจ้าทรงตระเตรียมไว้ให้มั่นครับ
준비해 두신 구원을 우리가 반드시 붙들어야 되겠습니다. 그 시편 구십일 편 칠 절에 천인이 만인이 우편에서 좌편에서
ดังที่บันทึกไว้ในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ด ข้อที่เจ็ด พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่าน
엎드려져
หมื่นคนที่มือขวาของท่าน แ ต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน
가까이 오지 못할자라고 그
เราควรค้นหาสัจธรรมซึ่งก็คือพระสัญญาของพระเจ้าใช่หรือไม่ครับ
예언 찾아야 되죠. 그 진리를 우리가 하나님께 하게 된다면
หากเราไม่พบ สัจธรรมนั้น เราจะไม่สามารถรับพระสัญญาและพระคุณของพระเจ้าได้
결국 하나님의 그 은혜로운 약속 가운데 나아갈 수가 없습니다. 그 약속을 우리
ขอให้เรามาค้นหาพระสัญญานั้นโดยผ่านการบันทึกเมื่อสามพันห้าร้อย
삼천오백 년 전 기록 속에서
ปี ก่อนด้วยกัน
확인해 봅니다. 출애굽기 이십이 장 십일 절에 가르쳐 보겠습니다.
พิจารณาดู อพยพบทที่ สิบสอง ข้อที่สิบเอ็ด ครับ เจ้าทั้ง หลายจงเลี้ยงกันดังนี้
너희는 그것을 이렇게 먹을지니
คือให้คาดเอว
허리에 띠를 띠고 발에 신을 신고
สวมรองเท้า และถือไม้เท้าไว้
손에 지팡이를 잡고 급히
และรีบกินโดยเร็ว การเลี้ยงนี้เป็นปัสกาของพระเจ้า
이것이 여호와의 유월절이니라 그랬습니다. 자, 이 유월절
เราต้องใส่ใจกับปัสกานี้นะครับ
주목해 볼 필요가 있겠습니다.
ทำไมพระเจ้าทรงเตรียมปัสกามาเป็นระยะเวลายาวนาน
하나님께서 예전부터 왜 유월절이라는 이 진리를 이렇게 예비하셨을까?
หากพระเจ้าทรงตระ
그 예비하신 것은
เตรียมบางสิ่ง
반드시
ก็เพราะพระองค์ทรงมี พระประสงค์
언제 어느 시대 어느 날이라는
ที่จะใช้สิ่งเหล่านั้นในวัน
쓰셔야 될
เวลา ห รือสมัยที่เหมาะสม
이유가 있기 때문에 예비하신 것 아니겠습니까?
ไม่ใช่หรือครับ
노아 방주
ขอให้มาลองนึกถึงนาวาของโนอาห์
왜 예비하도록
ทำไมพระเจ้าทรงสั่งให้โนอาห์เตรียม
하나님께서
นาวาครับ
노아에게 명령을 내리셨습니까?
เพื่อ ทำให้เขาได้รับความรอดจากการทำลายล้างเมื่อคน
물심으로 모든 멸망당할 이 땅에 있는 모든
และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก
생물들이 다
ได้ถูกทำลายลงด้วยน้ำ
죽임을 당할 그 멸망에서부터 건지기 위해서
ใช่หรือไม่ครับ เช่นนั้นแล้วทำไมพระเจ้าทรงให้เราเตรียมพิธีปัสกาครับ
예비시킨 것 아니겠습니까? 그럼 유월절을
ขอให้เรามาพิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วน
왜 예비시켰는가? 우리
พร้อมทั้งถวายความขอบพระคุณและพระสิรินิรันดร์แด่พระบิดาพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเราในทุกๆวัน
자세히 한번 살펴보시고 자세한 진리 안에 있도록 아버지 어머니
ผู้ซึ่งทรงทำให้เราอยู่ในพิธีปัสกาแห่งคำ
너무나 감사와
สัญญาใหม่ด้วยกันนะครับ
우리가 날마다 드려야
เรา ควรชื่นบานและขอบคุณอยู่เสมอ
참으로 우리가 복된 사람이다. 참으로 우리가
พร้อมทั้งสรรเสริญพระเจ้าในทุก วันโดยคิดว่า
진리 가운데 있다는 사실이 너무나도 기쁘구나.
เรามีความสุขอย่างแท้จริง
날마다
เราปิติสุข อย่างมากมายเพียงใด
감격해야 하고 감사해야 하고
เรากำลังอยู่ในความจริงที่ประเสริฐ
하나님을 찬양할 줄 아는 그런 우리가 되어야 되겠습니다.
เมื่อไรก็ตามที่เรา
이런
ตระหนักว่า
하나님의 사랑을 받고 있구나 하는
เรากำลังได้รับความรักอย่างมากมายจากพระเจ้า
느낀다면 참으로
เราจะรู้สึกชื่นบานและขอบพระคุณ
감사하고
และจะเข้าใจว่า
참으로 그런
พระคุณ ของพระบิดาและพระมารดานั้นแสนอัศจรรย์เป็นอย่าง
아버지 어머니의 은혜가 크다 하는
ยิ่ง
기쁨 가운데 우리
เมื่อท่านมายังคริสตจักรในวันสะบาโต
안식일 예배는 오셔서
ขออย่าให้เรารู้สึก
몇 말씀 듣고
พอใจกับการค้นหาพระวจนะในพระคัมภีร์บางข้อ
그만하라고 이 일을
แต่ขอให้เราจงคิดว่า
이렇게 준비를
พระเจ้าทรงตระเตรียมทั้งหมดนี้เพื่อฉันตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
해서 이렇게 여러분들은
เมื่อจะจัดกิจกรรมภายในครอบครัวของท่าน
여러분들의 모임
ทุกท่านเริ่มเตรียม
또한
งานตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
가족 모임, 내경사에 준비를 언제쯤 하십니까? 한 일 년 전
ตั้งแต่หนึ่งปีก่อนไหมครับ
사람 있습니까? 아니면
หรือว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อน ครับ
일주일 전쯤에 준비하십니까? 우리 하나님
ทว่า
참
พระเจ้าทรงตระเตรียมตั้งแต่ก่อนการสร้างโลก
이런 준비를 하셨습니다.
นั่นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่ใช่หรือครับ
하지 않습니까?
รู้สึกขอบพระคุณมากใช่ไหมครับ
감사하지 않습니까?
ขอขอบพระคุณสำหรับพระราชกิจอันทรงพระคุณของพระเจ้าที่ทรงทำให้เราดำรงอยู่ดังที่เราเป็นในวันนี้ครับ
하나님의 이런 은혜에 감사가 있었기 때문에 우리가
พระเจ้าทรงเตรียมนาวาล่วงหน้า
물심판에서 예비하셨던
สำหรับวันที่ทรงพิพากษาด้วยน้ำ
그와 같은
และทรงเตรียมลมทิศ
홍해를 육지같이 만들기 위해서
ตะวันออกไว้ล่วงหน้า
그 엄청난
เพื่อให้ชนชาติอิสราเอลสามารถเดินผ่านทะเลแดงได้เหมือนกับการเดินบนพื้นดินแห้ง
미리 걸어갈 수 있도록 그렇게 다
พระเจ้าทรงทราบว่า
사전에 예비해
จะไม่มีอาหารเมื่อเดินทางในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา
광야 사십 년에
สี่สิบปี
양식이 없을 것을 이미 아시고
พระองค์จึงทรงเตรียมอาหารที่เรียกว่ามานา
만나라는 양식들을 전부 예비해 놓으시고 말이죠. 우리 하나님께서
เราควรตระหนักว่า
우리에게 쏟는 정성과
พระเจ้าทรงเอาใจใส่และรักพวกเรามากมายเพียงใด
참으로 시간과
และถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
쏟는 그 애정을 날마다
โดยการร้องเพลงเสมอว่า
참으로 감사하고 참으로 기쁩니다.
พวกเรารู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ปิติสุข อย่างแท้จริง
노래할 수 있는 우리 모두가 반드시 되셔야 되겠습니다.
ขอให้เรามาดู ต่อในข้อที่
십이 절의 말씀 계속 보시면 내가 그 밤에 애굽 땅에 두루 다니며
สิบสองครับ เพราะในคืนวันนั้น เราจะผ่านไปในประเทศ อียิปต์
사람과 짐승을 무름하고
และเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดใน
애굽 나라 가운데 처음 난 것을 다 치고
อียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์
애굽의 모든 신에게
และเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งปวงของอียิปต์เรา
벌을 내리리라.
คือพระเจ้า
나는 여호와라. 내가 애굽 땅을 칠 때에
แต่เลือดที่บ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้น
그 피가 너희에게 한 되어서
จะเป็นหมายสำคัญ สำหรับเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้น
너희를 향하여 표적이 될지니
เราจะทำอะไร ครับ
내가 피를 볼 때에
เราจะผ่านเว้นเจ้าทั้งหลายไป
너희를 어떻게 한다고요?
เราจะ ผ่านเว้นเจ้าทั้งหลายไป
넘어가게 한다는
พระเจ้าทรง สัญญาเช่นนี้เมื่อ
오백 년 전에 하신 약속입니다.
สามพันห้าร้อย ปีที่ แล้ว
준비는 언제부터 하신
ทว่าพ
준비입니까?
ระองค์ทรงเริ่มตระเตรียมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
전부 준비하신
ก่อนการสร้างโลกครับ
그럼 세상이 창조되기
นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงเตรียมการมาเป็นระยะเวลา
이전에 준비를
สี่พันห้าร้อย
이후에
ล้านปีครับ
사십오억 년을 준비를 하신 겁니다.
นั่นเป็นสิ่งที่น่า อัศจรรย์ อย่างยิ่ง
오천 년 전에 준비하셨던 것도
ถ้าหากพระองค์ได้ทรงตระเตรียมตั้งแต่
너무나도 참 놀랍고
หนึ่งพันปีที่แล้ว
백 년 전에 준비하셨던 것도
ถ้าหากพระองค์ทรงตระเตรียมตั้งแต่หนึ่งร้อยปีที่แล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งใจ
귀하고 일 년 전에 준비하셨던 놀라운 일인데
และถึงแม้ว่าพระองค์ทรงตระเตรียมตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้ว ก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมาก
그래서
ทว่าพระเจ้าทรงเตรียมความจริงทั้งหมดเพื่อเราตั้งแต่ก่อนการสร้างโลกครับ
그냥 우리가 가치 없이
เราจึงไม่ควรลืมคุณค่าของความจริงที่ได้รับนะครับ วันสะบาโตเป็นวันที่ทรงคุณค่า
안식일도 귀하고 유월절도 귀합니다.
พิธีปัสกานั้น ก็ทรงคุณค่าเช่นกัน
전부 오늘의 우리에게 우리를 위해서 준비하신
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกเรา
십일 장의 말씀을 보면
ผู้ที่ อาศัยอยู่ในยุคนี้
우리가 아니면
ดังที่บันทึกในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดว่า
저희들 온전함을
เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความสมบูรณ์ด้วยกันกับเราเท่านั้น
오로지 없을 것이다 하고 했습니다.
พวกเรากำลังอาศัยอยู่ในยุคสมัย
복이
ที่ได้รับพระพรมากที่สุด
시대 속에 오늘날
พวกเราขอบคุณ
이 시대를 우리가 살고 있다는 것 자체만 하더라도
และปิติสุขอย่างแท้จริงกับความจริงที่ว่า
참으로
พวกเรากำลังอาศัยอยู่ในยุคนี้
참으로 기쁘고 참으로 놀라운
เราควรตระหนักถึงคุณค่าและเอาใจใส่ในทุกๆช่วงเวลาแห่งความเชื่อของเรา
우리 신앙의 매 순간으로서 우리가
ว่าเป็นเวลาแห่งพระพรที่แสนอัศจรรย์
여기고 깨달을 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다.
พระเจ้าทรงประทานพิธีปัสกาเมื่อ
삼천오백 년 전에 이런 약속을 하셨습니다만
สามพันห้าร้อย ปีก่อน
그토록
ทว่าความจริงแห่งชีวิตนี้ได้ถูกเตรียมการมาเป็นเวลายาวนาน
긴 세월 동안 준비해왔던 유월절이었습니다.
มันไม่ได้เป็นดั่งที่ว่าเมื่อพระเจ้าทรงตรัสคำว่า
그냥 말씀하신 대로
ปัสกาและ
유월절 파사
พิธีปัสกาก็ได้เกิดขึ้น
이것이 아니고 준비가 돼 있다는
พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ล่วงหน้า
이 시대에 이것이 필요했기 때문에
ก็เพราะว่านี่เป็น สิ่งที่จำเป็นในยุคสมัยนี้
하나님께서
เพื่อที่จะก่อตั้ง
유월절 절기를 설립하기 위해서
พิธีปัสกาเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อน
모세 시대
คือในช่วงเวลาของโมเสส
유월절 절기로서의
พระเจ้าทรงแฝงความหมายไว้ในนั้น
의미를 이렇게 부여하셨습니다. 그 의미가 어떤 의미가 있다고요?
ความหมายนั้นคืออะไร ครับ พิธีปัสกา
재앙이 너희에게 내려와
หมายความว่าจะไม่มีภัยพิบัติบังเกิดแก่เจ้า
멸하지 않도록 하나님께서
พระเจ้าทรงประทานพลังของพิธีปัสกาด้วยวิธีการเช่นนี้
유월절의 권능을 그렇게
หมายความว่า
유월절은
พิธี ปัสกามีพลังเช่นนี้
이런 위력을 가지고 있다.
และจะทำหน้าที่ดังกล่าว
이런 역할을 하게 될 것이다.
เมื่อเราเห็นเลือดนั้น
그것을 두려워하고
เราจะผ่านเว้น เจ้าทั้งหลายไป
내가 그 피를 볼 때 너희를 넘어가리니
จะไม่มีภัยพิบัติบังเกิดแก่ เจ้าขณะที่เราประหารชาว
재앙이 너희에게 내려
อียิปต์
멸하지 아니하리라.
ข้อที่สิบสี่ครับ
십사 절에
วันนี้ จะเป็นวันที่ระลึกสำหรับเจ้า
너희는 이날을 기념하여
ให้เจ้า ทั้งหลายถือไว้เป็นเทศกาลแด่พระเจ้า
여호와의 절기를 삼아
ชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า
영원한 규례로
เจ้าจงทำอะไรครับ
어떻게 하라고요? 대대
เจ้าจงฉลองเทศกาลนี้และถือเป็นกฎถาวร
하나님께서
พระเจ้าทรงตรัสเตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างเ
예비해 놓으신
พื่อพวกเราทั้ง
이와 같은
หลาย
여러 가지의 어떤 그 하나님의 준비 참 되어야 할 것입니다.
ด้วยเหตุนี้ พวกเราจึงไม่ควรต้อนรับอาณาจักร แห่งสวรรค์
네, 일 년 정도도 하루도 하나님을 위해서
โดยไม่ได้เตรียมอะไรเพื่อพระเจ้า แม้ ในระหว่างหนึ่งปีห
준비한 것이 없는 가운데 천국을 맞이해서는 안 되겠습니다.
รือเพียงหนึ่งวันก็ตามครับ เราต้องเตรียม พร้อมตั้งแต่บัดนี้
지금부터 우리가 준비가 필요합니다.
เราควรทำอะไรเพื่อพระเจ้า
뭘 과연 하나님께 해야 될까?
สิ่งใดที่จะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุด
무엇을 가장
พระเจ้าทรงเตรียมการทุกสิ่งตั้งแต่
하나님은 만세와 만고전부터
โบราณกาล
우리 위해서 모든 것을 준비하시고
โดยทรงห่วงใยถึงความรอดของเรา
관심을 쏟으셨는데 육십육 권 성경 어디를
พระคัมภีร์ทั้งหกสิบหกเล่มกล่าวว่า
찾아보더라도
พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุดกับการกลับใจใหม่ของคนบาป
하나님께서는 죄인들을 회개시켜서 하나님께로 인도하는 것.
นี่จึงเป็น เหตุผลที่ว่า
죄인의 회개를 가장
ทำไมเราต้องนำพาพี่น้องชาย
이 사실을
และพี่น้องสาวที่หลงหาย ให้กลับมาสู่พันธสัญญาใหม่
우리가 발견할 수 있지 않습니까? 그래서 이러한 어떤 자녀들이
และช่วยให้พวกเขาตระหนักว่า
새 언약 진리 가운데
พวกเขาเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์
돌아올 수 있도록 하늘
ทั้งยังทำให้พวกเขาทราบถึงพลังแห่งพิธีปัสกาที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้
시민됨을 또 하나님께서 예비하신 유월절 그 권능으로
ดังที่มีบันทึกไว้ว่าแม้ว่า พันคนหรือหมื่นคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน
모든 재앙 천명 만명 좌우에서 무너질지라도 이 재앙이 너에게는 가까이 못하게 할 것이다.
พระเจ้าทรงรักประชากร
새 언약 안에 있는
ของพระองค์ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่อย่างมากมายเพียงใดครับเพื่อปกป้องเราจาก
얼마나 천명 만명이 죽는
ภัยพิบัติที่จะมีพันคนหรือหมื่นคน
그 재앙을 막아주기 위해서
ตาย พระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงเสด็จมาด้วยพระองค์เอง
손수건까지 여기하신 우리 하나님
ขอให้เราอย่าลืมความ รัก
하늘 어머니
และความเสียสละของ พระองค์นะครับ
잊지 않고 여러분과 제가 꼭 됩시다. 요한계시록 우리 칠 장으로 넘어가서
ขอให้เรามาพิจารณาต่อในวิวรณ์บทที่เจ็ดครับ
계속 살펴보도록 합시다.
วิวรณ์บทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งครับ
요한계시록 칠 장 이 일 후에 내가 네 천사가
ต่อจากนั้น ข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์สี่
각 네 모퉁이에 선 것을 보니
องค์ ยืนอยู่ที่มุมทั้งสี่ของแผ่นดินโลก
땅의 사방에 바람을 붙잡아
ห้ามลมในแผ่นดินโลกทั้งสี่ ทิศไว้เพื่อไม่ให้
바람으로 하여금
ลมพัดบนบก
땅이나 바다에나 각종
ในทะเล หรือที่ต้นไม้ใดๆคำว่าลม
나무에 불지 못하게 하더라 그랬습니다. 예언의 바람은
ในคำ พยากรณ์หมายถึงสงคราม
전쟁을 의미하고 있죠. 예, 전쟁 중에도
เช่นนั้นแล้วเราสามารถกล่าวได้ว่า
땅의 사방에 바람이라고 한다면
ลมจากมุมทั้งสี่ทิศของโลกนั้นหมายถึง
동서 남북 쉽게 말하면
สงครามโลก
전 세계적인
ที่จะเกิดขึ้นในทั่วโลกครับ
대전쟁을 얘기하고 있는 것입니다. 예, 이것을 이제
ทูตสวรรค์ ในทั้งสี่ทิศของโลก
불지 못하게끔
กำลังห้ามลมไว้เพื่อไม่ให้ลมพัด
사방에서 천사들이
ขอให้เรามาพิจารณา
단히 지금 붙들고 있더라.
ต่อในข้อที่สองครับ
이 절입니다. 또 보매
แล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งป
다른 천사가 살아계신 하나님의
รากฏขึ้นมาจาก ทิศตะวันออกถือ
인을 가지고
ดวงตาของพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่
해 돋는 데로부터, 해 돋는 데라고 한다면
ทูตสวรรค์องค์นี้ปรากฏขึ้นมาจากที่ไหนครับ
어느 방향입니까?
จากทิศตะวันออกครับ
동쪽이죠. 동방입니다. 해 돋는 데로부터 올라와서
และท่านได้ร้องประกาศด้วยเสียงอันดังแก่ทูตทั้งสี่
땅과 바다를 해로 할 권세를 얻은
ผู้ซึ่งได้รับ มอบอำนาจ ให้ทำอันตรายแก่แผ่นดินและ
네 천사를 향하여
ทะเลนั้นว่า
큰 소리로 외쳐가로되
จงอย่าทำอันตรายแผ่นดิน
우리가 우리 하나님의 종들의 이마에
ทะเล หรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตาไว้ที่หน้าผากผู้รับใช้ทั้งหลายของพระเจ้าเสียก่อน
인치기까지 땅이나 바다나 나무나 어찌하라고요? 예, 절대 해롭게 하지 말라.
พระคัมภีร์ได้
해하는 이와 같은 일들은
กล่าวอย่างชัดเจนว่าจงอย่าทำอันตรายสิ่งใด
하나님의 백성들에게 이마에 다
จนกว่าจะประทับตา
인을 치겠다라고 이렇게
ไว้ที่หน้าผากของประชากรของพระเจ้า
성경은 우리에게 분명히 알려주고 있습니다. 자, 그렇다면 인치는 사역이
เนื่องจากภารกิจของการประทับตาเริ่มต้นจากทิศตะวันออก
시작되는 곳이 동방이라고 본다면
ข่าวประเสริฐก็ต้องเริ่มจากทิศตะวันออกและถูกเผยแพร่ไปยังทิศตะวันตก
동방에서 시작해서 결국은 당연히 서방으로
ตามที่บันทึกไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้พระเยซูทรงให้คำเปรียบว่า
건너가게 됩니다. 예수님께서도 번개가 동방에서 번쩍하여
ด้วยว่า ฟ้าแลบมาจากทิศ
서방에 이름과 같이라고 이렇게
ตะวันออกส่องไป จนถึงทิศตะวันตกฉันใด
비유하고 있습니다. 번개가
มีกฎเกณฑ์ใดที่ฟ้าแลบจะต้อง
동쪽에서도 번쩍해야 되는
เริ่มต้นจากทิศ ตะวันออกเท่านั้นไหมครับ
법이 있습니까? 번개는
ฟ้าแลบสามารถเกิดขึ้นได้ในทิศตะวันออกหรือในทิศตะวันตกหรือในทิศใต้
번쩍하고 서쪽에서도 번쩍하고 남쪽에서도 번쩍거리고
หรือแม้กระทั่งในทิศเหนือ
번쩍거릴 수 있습니다. 번개가 방향을
ฟ้าแลบไม่มีทิศทางที่แน่นอนในการเกิดขึ้น
맞춰가면서 이렇게 번쩍거리지는 않습니다.
เมื่อ สองพัน
복음은 동방에서부터
ปีก่อน พระเยซูคริสต์ทรงพยากรณ์เป็นที่เรียบร้อย
시작해서
ว่า
서방으로 가게 될 것을
ข่าวประเสริฐจะเริ่มต้นจากทิศตะวัน
예수님께서는
ออกและถูกประกาศไป
이미 이천 년 전에 그렇게 또
ยังทิศตะวันตกดังที่บันทึกไว้ในวิวรณ์บทที่เจ็ด
예고를 해주셨고 십 장 이 절에 주신 말씀과 같이 살아계신 하나님의 인을 가지고
ข้อที่สอง ปรากฏขึ้นมาจากทิศ ตะวันออก ถือดวงตาของ
해 돋는 데로부터 올라와서
พระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่และ ท่านได้ร้องประกาศด้วยเสียง
땅과 바다를
อันดังแก่ทูตทั้งสี่
해롭게 하다, 해롭게 한다는
ผู้ซึ่งได้รับมอบอำนาจให้ทำอันตราย
이 의미는 재앙을 내린다는 의미가 되겠죠.
หมายถึง จะเทภัยพิบัติลง บนพื้นดินครับ
재앙을 내릴 권세를 얻은
ทำอันตรายแก่
네 천사를 향하여
แผ่นดินและทะเลนั้นว่า
큰 소리로 외쳐가로되
จงอย่าทำอันตราย แผ่นดิน
우리가 우리 하나님의 종들의 이마에 인치기까지
ทะเล หรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตาไว้ที่หน้าผากผู้รับใช้ทั้งหลายของพระเจ้าเสีย
땅이나 바다나 나무나 태우지 말것을 재앙을
ก่อน
마시오 하고 지금 이제 멈춰놓은 상태에 있습니다.
ในขณะที่ทูตสวรรค์ห้ามลม
하나님 백성들을
พระเจ้าทรงกำลังตา มหาประชากรของพระองค์
계속 찾고 있습니다. 하나님 백성, 즉 하나님 시민권을 가진 사람들은
ประชาชนของพระเจ้า คือผู้ที่มีสิทธิพลเมืองแห่ง สวรรค์นั้นอยู่ในพันธสัญญาอะไรครับ
어떤 언약 안에 있는 자들이라고 했습니까?
พวกเขา อยู่ในพันธสัญญาใหม่ครับ
새 언약 안에 있는 자들. 또 새 언약 가운데서도
ท่ามกลางสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่
하나님께서
สัจธรรมที่ มีพระสัญญาของพระเจ้าในการปกป้องจากภัยพิบัติคืออะไรครับ
재앙을 내리지 말기로 약속하신 진리가 어떤 진리였습니까?
ใน อพยพบทที่สิบสอง
출애굽기 십이 장에 보니까
เราก็จะพบ ว่าพระเจ้าทรงประทานสัจธรรมแห่งชีวิตที่มีนามว่าพิธีปัสกาให้กับเราครับ
유월절이라는 이 유월절 새 언약 생명의 진리가
ตามคำ พยากรณ์ สัจธรรมแห่งชีวิตพิธีปัสกาแห่งคำสัญญา
어디에서부터 등장하고 출현되어지겠습니까?
ใหม่ จะปรากฏ จากสถานที่ใดครับ
예언대로 보면 동방에서부터
สัจธรรมนี้จะเริ่มต้นจากทิศตะวันออกแล้วไปที่ไหนครับ
시작해서 어디까지요? 서방까지.
전부 이렇게
จะต้องแพร่กระจายไปทางทิศตะวันตกครับ
통해서 알려줘야 되겠습니다. 그 일이
นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมครับ
우리가 준비해야 될
การตระเตรียมและความพยายามของเรานั้นเล็ก
우리가 준비하고 노력하는 것,
น้อยเมื่อเทียบกับความ
하나님의 노력에 비해서
พยายามของพระเจ้า
너무 작은 노력입니다. 그 노력을
ดังนั้นขอให้เราไม่กล่าวว่าความพยายามของเรานั้นยากเกินไป
힘들다 하지 마시고 비록 작은 것이지만
แต่แม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย
우리 하나님께 마음과
ขอให้เราทำด้วยสุดจิตสุดใจและสิ้นสุดความคิดของเรา
정성을 다할 수 있는 그런 귀한 가치가 되셔야 되겠습니다.
เพื่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ
자, 그
เพื่อที่จะทรงทำให้เราไม่ประสบกับภัยพิบัติ
재앙을 당하지 않도록 하기 위해서
พระเจ้าทรงประทับสิ่งใดไว้ที่หน้าผากประชากร
하나님의 백성들의 이마에 뭘 치신다고 했습니까?
ของพระองค์ครับ
인을 절대
ตาประทับของพระเจ้าครับ
치겠다고 이렇게 약속을 하셨습니다. 이 인침을 받지 못한 백성들은
ผู้ที่ไม่ได้รับตาประทับดังกล่าวไม่สามารถได้รับพระสัญญาของพระเจ้า
하나님의 약속 가운데 들어올 수 없고 약속 가운데 있지 못한 사람들은
และผู้ที่ไม่ อยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าจะถูกทำลายลง
에스겔 구 장의 말씀과 같이
อย่างช่วยไม่ได้ดังที่บันทึกในเอเส
전부
เคียลบทที่เก้า
당할 수밖에 없는 그런 상태가 되고 말 것입니다.
ขอให้เรามาพิจารณาดูเอเสเคียลบทที่เก้าข้อที่
에스겔 구 장 삼 절의 말씀을 보겠습니다.
สามครับ พระสิริของพระเจ้าของอิสราเอลได้เหาะขึ้นไป
그룹에 머물러 있던 이스라엘 하나님의 영광이 올라 성전 지방에 이르매
จากเครูปแล้ว ซึ่งเป็นที่เคยสถิตไปยังธรณี ประตู พระนิเวศและพระองค์ตรัสเรียกชายผู้ที่นุ่งห่ม
여호와께서 그 하는 자로서 서기관의 옷그릇을 편 사람을 불러 이르시되
ผ้าป่าน ผู้ที่หนีบหีบเครื่องเขียน
너는
และพระเจ้าตรัส สั่งเขาว่า
예루살렘 성읍 중에 순행하여
จงไปตลอดนคร
그 가운데 행하는
คือตลอดเยรูซาเล็ม และทำอะไรครับ
모든 가증한 일로 인하여
ทำเครื่องหมายไว้ที่หน้าผากของประชาชนที่ถอนหายใจและคร่ำครวญเพราะความลามกทั้งสิ้นที่กระทำกันใน
탄식하며 우는 자의 이마에 뭘 하라고 했습니까? 표를
เมือง
하라고 했습니다.
ในวิวรณ์บทที่เจ็ดกล่าวว่า
계시록 칠 장에서는 이마에 인을 치라고 했는데
ประทับตาไว้ที่ หน้าผากและในเอเสเคียลบทที่เก้ากล่าวว่าทำ
에스겔 구 장에서는 이마에
เครื่องหมายไว้ที่หน้าผาก
표시를 하라고 했습니다. 오 절입니다.
ข้อที่ห้าครับ และพระเจ้าตรัสกับคน
나의 듣는데 또 그 남은 자에게 이르시되
อื่นๆซึ่งข้าพเจ้าได้ยินว่า
너희는 그 길을 쫓아
จงผ่านไปตลอดนคร ตามชายคนนั้นไปและฆ่าฟัน
성읍 중에 순행하며
เสีย
비껴보지 말며 긍휼을 베풀지도 말고
ในตาของเจ้า อย่าได้ปาณี
쳐서
และเจ้าอย่าสงสารเลย
늙은 자와 젊은 자와 처녀와 어린아이와
จงฆ่าให้ตายทั้งคนแก่ คนหนุ่มๆสาวๆ
부녀를 다 죽이되
ทั้งเด็กๆและผู้หญิง
누구만요?
แต่อย่าแตะต้องเพียงผู้ใดครับ
이마에 표 있는 자에게는
เพียงผู้ที่มีเครื่องหมาย
가까이 말라고 했습니다. 그들은
พระเจ้าทรงเตรียมสัจธรรมโดยตรัส
절대
ว่า
어떤 누구도 당해서는 안 된다.
พวกเขาจะไม่ได้รับอันตราย
천인이 우편에서
แม้ว่าพันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆพวกเขา
만인이 좌편에서
หมื่นคนที่มือขวาของพวกเขาแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้เขา
넘어지고 쓰러진다 할지라도 이 재앙은
เหล่านั้น
너희에게 가까이 오지 못하도록 하겠다.
สัจธรรมนั้นคือ
하시고
พิธีปัสกาแห่งคำสัญญา
준비해 오신 진리가 유월절 성경 진리입니다.
ใหม่ครับ เราควรถือ รักษาพิธีปัสกาด้วยความตั้งใจอันดีงามใช่หรือไม่ครับ
허락해 주신 이 유월절 명절이 은혜롭게 잘 지킬 수 있어야 되겠고
เราควรนำพาพี่น้องชายและพี่น้องสาวของเราที่หลง
지킬 수 있도록
หายให้ถือรักษาเทศกาล
잃어버린 형제 자매를
แห่งชีวิตด้วยเช่นกันใช่
잘 인도할 수 있는
หรือไม่ครับ
여러분과 제가 되어야 되지 않겠습니까?
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมพระเยซูตรัสว่าเรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะถือรักษา
그래서 우리 예수님께서도 너희가 유월절 성회를
พิธีปัสกานี้กับพวกท่าน
원하고 원하였다 하시면서
พวกเราสามารถเห็นพระ
일깨워 주신 신약의 기록이 있지 않습니까?
วจนะเหล่านี้ได้ในพันธสัญญาใหม่ครับ ขอให้เรามาพิจารณาลูกาบทที่ยี่สิบสอง
누가복음 이십이 장 말씀입니다.
ลูกาบทที่ยี่สิบสอง
누가복음 이십이 장 칠 절입니다.
ข้อที่เจ็ดครับ พอถึงวันกิน
유월절 양을 잡아먹이던 일이 된지라
ขนมปังไร้เชื้อ เมื่อเขาต้อง ฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกา
예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대
พระองค์จึงทรงใช้ เปโตรและยอห์นไปสั่งเขาว่า
가서 우리를 위하여 유월절을 예비하여
จงไปจัดเตรียมปัสกา
우리로 먹게 하라 했습니다.
ให้เราทั้งหลายกิน เราอาจคิดว่าพระเยซูตรัสพระวจนะเหล่านี้
우리는 성경 속에 한마디의 말씀이
อย่างง่ายดาย
쉽게 이렇게 나온 것 같습니다만
ทว่า
사십오억 년 준비된 말씀이라는 것을
ถ้าเราตระหนักได้ว่าพระวจนะดังกล่าวได้ถูกเตรียมการมาเป็นเวลา
생각하고 이 말씀을 우리가
สี่พันห้าร้อย ล้านปีเราสามารถรับรู้ได้ ว่าพ
얼마나 우리를 아끼시고
ระเจ้าทรงรักเรามากเพียง ใด
사랑이 이 속에 내재되어 있는지 느낄 수 있지 않습니까?
เพื่อฟื้นคืนชีวิตบรรดาบุตรของพระองค์
자녀들의 그 잃어버린 생명을 되찾게 해주시기 위해서
พระเจ้าทรงพยายามอย่างหนักเป็นเวลาประมาณ
사십오억 년 동안의
สี่พันห้าร้อย ล้านปี
오랜 시간 동안에 우리 하나님의
ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ถูกบรรจุไว้ในพิธีปัสกา
그 위대한 노력이 위대한 사랑이 그 속에 있었다고 생각,
ถ้าหากเราคิดเช่นนี้เราจะละทิ้งพระเจ้าได้อย่างไร
하나님 곁을 떠날 수 있습니까? 사도 바울이
อัครทูตเปาโลสัมผัสได้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาจึง
그런 하나님의
กล่าวว่า
누가 우리를 그리스도의 사랑에서 끊을 수
แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่า
환난이나 곤고나 적신이나
ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความ ยากลำบากหรือสิ่ง
세상의 그 어떤 상황이라 함은
อื่นใด จะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระ
우리를 그리스도의 사랑에서
คริสต์
끊을 수 없단 말이에요.
ข้อที่เก้าครับ
구절입니다.
เขาทูลถามพระองค์ว่าจะให้ข้าพระองค์จัดเตรียมที่ไหนพระองค์ตรัสตอบเขาว่าดูเถิดเมื่อท่านจะเข้าไปในกรุงก็จะมีชายคนหนึ่งทูลหม้อน้ำมาพบท่านเ
여짜오되 어디서 예배하기를 원하시나이까? 이르시되 보라, 너희가 성내로 들어가면 물 한 동이를 가지고 사람을 만나리니
ขาจะเข้าในเรือนไหน
그의 들어가는 집으로 따라 들어가서
จงตามเขาไปในเรือนนั้นจงพูดกับ
그 집 주인에게 이르되
เจ้าของเรือน
선생님이 내게 하는 말씀이
ว่าพ ระอาจารย์ให้ถามท่านว่า
내가 내 제자들과 함께
ห้องที่เราจะกิน ปัสกากับเหล่าสาวกของเราได้นั้น
유월절 먹을 객실이
อยู่ที่ไหนเจ้าของเรือนจะชี้ให้ท่านเห็นห้องใหญ่ชั้น
어디에 있느냐고 하시더라. 그리하면
บนที่ตกแต่งไว้แล้ว
그가 자리를 큰 다락방을 보이리니
ที่นั่นแหละจงจัดเตรียมไว้ เถิดเขาทั้งสองจึงไป
거기서 예배하라 하시니
และพบเหมือนคำที่พระองค์ได้
저희가 나가 그 하시던 말씀대로 만나
ตรัสแก่เขาแล้วได้จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม
유월절을 예비하니라.
เ มื่อถึงเวลาพระองค์ทรงเอนพระกาย
때가 이르매 예수께서
เสวยพร้อมกับอัครทูตพระองค์ตรัสกับเขา
사도들과 함께 앉으사 이르시되 내가 고난받기 전에
ว่า เรามี ความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกานี้กับพวกท่านก่อนเราจะต้องทนทุกข์ทรมาน
너희와 함께 이 유월절을 먹기를 원하였습니다.
นี่คือช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงรอคอยมาเป็นเวลา
사십오억 년 동안 기다려왔던
สี่พันห้าร้อย ล้านปี
이걸로 말미암아 우리 자녀들에게
โดยผ่านสิ่ง นี้พ ระเจ้าทรงฟื้นฟูพันธสัญญาใหม่เพื่อบรรดาบุตรของพระองค์
새 언약을 회복시켜 주시고 하늘 시민권을
และทรงเปิดหนทางให้ พวกเขาได้รับสิทธิพลเมืองแห่ง
부여할 수 있는 길을 이제
สวรรค์
하나님께서 만들어 주셨으니까
ช่างเป็นเวลาแห่งความปิติสุขอะไรเช่นนี้ครับ
이 순간이 너무나도 참
พระเยซูจึงตรัสว่าเรามีความปรารถนาอย่าง
이 순간을 원하고 원하여
ยิ่งที่จะมีช่วงเวลานี้
남들은 보면 그저
ในสายตาของคนอื่น
마가의 다락방에 앉아서
ดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำง่ายๆเพียงแค่การ
떡 한 조각 떼어주시고
หักขนมปังและแบ่งเหล้า
포도주 한 잔 주시는 것으로 보일지 몰라도
องุ่น ณห้องชั้นบนของมาระ โก
영적 세계 속에서
ทว่าในโลกฝ่ายจิตวิญญาณพระเจ้าทรงตรัสเตรียมการงานนี้เป็นเวลากว่า
전쟁은 사십오억 년 그 시간을
สี่พันห้าร้อยล้านปีด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
넘어서 엄청난 그 사랑이
ครอบครัวในซิโยนทุกคน
여기서 다 느낄 수 있는
ควร รู้สึกถึงความรักอันแสนอัศจรรย์นี้นะครับ
시간이 되었습니다. 예, 그래서
พระเจ้าทรงตระเตรียมอย่างเป็นพระคุณ
이제 하나님께서는
และทรงประทานสัจธรรมของพิธีปัสกา
우리를 위해서 이렇게 은혜로운 준비도 하시고
แห่งคำสัญญาใหม่เพื่อช่วยเราให้ได้รับความรอด
마지막 불심판을 통해서 알려주시고
จากการพิพากษาครั้งสุดท้ายด้วยไฟ
유월절 언약이라는 진리도 이렇게 허락해 주셨고 그걸
ถ้าหากพระเจ้าทรงให้ทูตสวรรค์สอนพวกเรา
천사에게 전해서 가르치라고 하면
พวกเขาอาจจะพลาด
이 중에 뭔가 하나를
บางสิ่งไปก็ได้ครับ
빼놓을 수도 있습니다. 그러니
พระเจ้าจึงไม่สามารถใช้เหล่าทูต สวรรค์
수도 없고
แต่พระองค์ทรงทำเช่นไรครับ
그래서 하나님께서 어떻게 했습니까?
พระเจ้าทรงเสด็จมาด้วยพระองค์เองและทรงสอนพิธีปัส
친히 오셔서 유월절
กา
이 내용을 정리해 주시고
จนกว่าจะสำเร็จการงานนั้น พระองค์ ทรงกังวลมากมายเพียงใดครับ
얼마나 마음이 좋으실까요? 마귀는 곳곳에서 여러 가지 나쁜 상황을 만들어서 그 상황 속에서
มารขัดขวางพระราชกิจของพระเจ้าโดยการทำให้
하나님
เกิดเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆมากมายเพื่อให้
하시는 일들을 거룩하고 의롭게 알지 못하도록
ประชาชนไม่สามารถเข้าใจพระราชกิจของพระเจ้าว่าทรงศักดิ์สิทธิ์
해방하시고, 근데
อย่างไรก็ตาม
드디어 그 시간이 돌아왔고 그날이 왔어요.
ท้ายที่สุด เวลากำหนดก็ได้มาถึง
얼마나 감격했으면
พระเจ้าทรงปีติสุข อย่างยิ่งตรัส
내가 너희와 함께 이 유월절 먹기를
ว่า เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกา
그 계획하고 원하고 원하였다.
สัจธรรมของพิธีปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่
그 마음 강한 마음 속에서
ได้ถูกก่อตั้งโดยพระประสงค์อันแรงกล้าของพระเจ้า พระเจ้าทรงเตรียมระบบแห่งความจริงทั้งหมด
재앙이 날 우리 사람들을
เพื่อช่วยเราในช่วงเวลาของภัย
구원하기 위해서
พิบัติ
진리의 제도를 하나님께서 예비해 놓으셨습니다.
ขอให้เราประกาศแก่ผู้คนรอบตัวเรา
예비하신 이 은혜를
เพื่อทุกคนจะสามารถเข้าร่วมพิธีการที่เป็นพระคุณ
이 예식 누가 또
คือพิธีปัสกาที่พระเจ้าทรงเตรียมให้กับพวกเรา
주위에 친지도 있고 또 직장 동료도 있고
มีคน มากมายรอบตัวพวกเรา ทั้งเพื่อน
많은 지인들도 있고
ญาติ เพื่อนร่วมงานเพื่อน
또 여러 많은 우리 주변에 있는 이웃,
บ้าน และแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก
또 그 외에 우리가 또 알지 못한 낯선
ขอให้เราประกาศความจริงแห่งพันธสัญญาใหม่ให้กับทุกคน
그러한 사람들이 다 새 언약 진리를
พระเจ้าตรัสว่า
온전히 또
จะมีความ ปรีดีในสวรรค์เพราะคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่
전파할 수 있는 우리가 되셨습니다. 한 사람의 죄인이
มากกว่าเพราะคนชอบธรรม
회개하고
เก้าสิบเก้า คนที่ไม่ต้องการกลับใจใหม่
하늘에 아흔아홉 의인을 인해서 기뻐하는 것보다도
ด้วยเหตุนี้ ขอให้เราทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยอย่างมากมายในทุกๆวันด้วยกันครับ
하신 그 큰 기쁨을 하나님께
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีพี่น้องชายและพี่น้องสาวในซิโยนคนใดจะถูกแยกออกไปจากการได้รับความรอดใน
드릴 수 있는 부탁을 드리겠습니다.
สวรรค์ที่พระเจ้าได้ทรงตรัสเตรียมไว้เพื่อพวก
우리 시온에 보면 사람도
เรา
예비해 주신 천국 구원에서
และขอให้เราทำให้พระ บิดาพระมารดาทรงปลาบปลื้มใจ
빠지는 사람 없기를 바라겠습니다.
และทุกท่าน จะได้รับพระพรอย่างมากมายในวันสะบาโตนี้ครับ
아버지 어머니께 기쁨되는 축복받는 이 안식일 되기 바라면서
ผมขอจบคำเทศนาในวันนี้ เพียงเท่านี้
오늘 말씀 마치도록 합니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.